จากนี้ไปเราอาจจะรับมือกับภัยพิบัติได้ง่ายขึ้นด้วยนวัตกรรมลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่คิดค้นขึ้นโดยกลุ่มนักประดิษฐ์ภายใต้โครงการรอดปลอดภัยพิบัติของสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP ครับ โดยนวัตกรรมเหล่านี้สามารถนำไปใช้ได้จริงและได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีจากชาวบ้านที่ทดลองใช้ ติดตามรายละเอียดกับคุณธีรุต นิมโรธรรมครับ
ภาพผู้ประสบภัยจากเหตุอุทกภัยเมื่อปี 2554 ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นแรงบันดาลใจของกลุ่มนวัตกรในโครงการรอดปลอดภัยพิบัติของสำนักงานโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือ UNDP เพื่อนำเสนอไอเดียในการสร้างนวัตกรรมลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ ภายหลังจากที่พวกเขาได้ลงพื้นที่และพูดคุยเพื่อทราบถึงปัญหาที่ประชาชนประสบเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้น ก่อนจะมีเพียงแค่ 4 ผลงานเท่านั้นที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมตามแต่ละสาขา ประกอบด้วยนวัตกรรมแปลงของโนอาที่นำอุปกรณ์ใกล้ตัวอย่างไม้ไผ่ขวดน้ำและเชือกมาสร้างเป็นแพขนาดเล็ก แต่รองรับน้ำหนักได้มากถึง 200 กิโลกรัมไว้ใช้ในการขนย้ายสิ่งของ นวัตกรรมเรือพับได้หรือ The Emergent จากผ้าใบและท่อ PVC สามารถใช้งานได้ทันทีง่ายต่อการประกอบและจัดเก็บ รองรับน้ำหนักได้มากถึง 4 คน สามารถขนย้ายคนได้ในยามฉุกเฉิน รวมทั้งถูกปรับมาให้เป็นเรือสะเทินน้ำสะเทินบกได้อีกด้วย Our Boxes ผลิตภัณฑ์ที่เหมือนของเล่น ช่วยในการฟื้นฟูและลดความเครียดให้กับผู้ประสบภัยได้ เพียงแค่ใช้เวลาว่างในการประกอบกล่องเหล่านี้เป็นรูปร่างต่างๆ ร่วมกัน หรือจะเป็นนวัตกรรมเพื่อการสื่อสารโดยเฉพาะ หากเครื่องมือสื่อสารหลักล้มเหลว เจ้าสิ่งนี้ก็จะสามารถบอกพิกัดให้กับเจ้าหน้าที่ทราบได้ว่าผู้ประสบภัยอยู่ที่ใด มีจำนวนกี่คนและต้องการอะไรบ้าง โดยทุกทีมมีแนวคิดมาจากสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือประสบการณ์ใกล้ตัว
โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยเป็นคนหาดใหญ่ครับแล้วเราก็เจอภัยพิบัติเจอน้ำท่วมอยู่ทุกปีนะครับเราก็เห็นปัญหามาตลอดว่าเรื่องการสื่อสารระหว่างผู้ประสบภัยกับหน่วยงานที่ช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาเขาจะมีระบบสำหรับส่งข้อมูลเนี่ยสองแบบนะครับแบบแรกคือเขาจะใช้เครือข่ายทั่วไปก่อนเครือข่ายโทรศัพท์ทั่วไปนะครับซึ่งถ้าในกรณีที่เครือข่ายโทรศัพท์ทั่วไปล่มเนี่ยเขาจะมีระบบสำรองอีกระบบหนึ่งนะครับเราเรียกระบบนี้ว่าเป็นลอร่านะครับก็คือมันสามารถที่จะคุยกันเองระหว่างกล่องกับกล่องได้ ทีนี้ถ้าเรามีกล่องเนี่ยจำนวนปริมาณมากพอนะครับวางตามแหล่งชุมชนแบบทีๆหน่อยนะครับมันสามารถคุยกันเองไปได้เรื่อยๆแล้วกลายเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ได้นะครับจนสามารถ มีกล่องใดกล่องหนึ่งที่สามารถเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยมันก็จะยกขบวนเข้าไปในอินเทอร์เน็ตหมดเลย
ตลอด 9 เดือนที่ผ่านมาพวกเขาได้รับการแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในหลายด้าน เพื่อสร้างสรรค์ให้ผลงานสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ซึ่งต้องอาศัยเวลาและคุณสมบัติพิเศษ 3 ข้อ คือความคิดสร้างสรรค์ ความมุ่งมั่น และการเปิดใจยอมรับซึ่งกันและกัน
ในกระบวนการเนี่ยเราก็ให้น้องๆได้มีการวางแผนผลิตออกมาเป็นต้นแบบนวัตกรรม เอาไปทดลองใช้กับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้ได้ feedback กลับมาว่าคนใช้เขารู้สึกยังไงกับตัวชิ้นงานที่เขาผลิตขึ้นมา เพื่อที่จะได้เอา feedback ต่างๆเนี่ยกลับมาขัดเกลาเพิ่มเติม ให้เกิดมาเป็นต้นแบบนวัตกรรมรุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 จนกระทั่งเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยเข้าใจง่ายต่อคนใช้แล้วก็กลุ่มผู้ใช้ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเขาก็ Feedback มาแล้วก็ยืนยันแล้วว่าชิ้นงานเหล่านี้เมื่อลองไปใช้ในบริบทแบบที่เขาตั้งโจทย์ไว้เนี่ยมันตอบโจทย์จริงๆ แล้วมันช่วยแก้ปัญหาได้จริงๆ
โครงการนี้จึงเป็นการเสริมสร้างความรู้ด้านภัยพิบัติให้กับชุมชนในการเตรียมพร้อมรับมือและปรับตัวรวมไปถึงการฟื้นฟูหลังเกิดภัยพิบัติขึ้น ซึ่ง UNDP มองว่าเป็นสิ่งสำคัญเนื่องจากเป็นเรื่องใกล้ตัวที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเวลา
And I think we have really achieved some great results. There's some incredible ideas that have come through the process. And now the next step is to hopefully some of these ideas can be scaled up and can be used across the country to help people in need when the disaster strikes.
หัวใจหลักของการพัฒนาต่อจากนี้คือการนำไปขยายผลเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับประชาชนด้วยความร่วมมือของภาครัฐและเอกชนในการผลักดันและนำไปปรับใช้ ซึ่งจากเวทีเสวนาในวันนี้ทุกฝ่ายต่างขานรับ เนื่องจากมองแล้วว่าเป็นนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อภาคประชาสังคม กรณีเกิดภัยพิบัติขึ้นมาจริงๆ นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่มีนวัตกรรมในการเอาตัวรอดจากเหตุภัยพิบัติเกิดขึ้น ซึ่งสิ่งต่างเหล่านี้ก็สามารถนำมาปรับใช้งานได้อย่างง่ายๆครับแต่ว่าสิ่งสำคัญจริงๆนั่นก็คือสติที่จะสามารถทำให้เราแก้ไขปัญหา และสามารถเอาตัวรอดจากเหตุภัยพิบัติต่างๆ ไปได้ด้วยดีนั่นเองครับ ธีรุณินโมธรรม ข่าวสามมิติ รายงาน